ครับคำว่ากู้ชีพกับกู้ภัยนะครับผมหลายๆคนอาจจะมีความสงสัยนะครับว่าในเรื่องของการดำเนินงานสนามบินนั้นที่เกี่ยวกับเรื่องของคำว่ากู้ชีพและกู้ภัยนั้นคืออะไรนะครับวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะพานะครับทุกท่านไปพบกับนะครับคุณหมอนะครับคุณหมอสนามบินนะครับคุณหมอเก่งนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้คุณหมอเก่งนะครับก็จะมาให้ความรู้นะครับความเข้าใจนะครับในเรื่องของการดำเนินงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการบริการทางการแพทย์ในเวลาฉุกเฉินและในเวลาปกติของสนามบินนะครับผมเดี๋ยวตามผมได้เลยครับผมเชิญครับ ครับครับตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณหมอเก่งนะครับผมนะฮะ
ครับสวัสดีครับพี่กอมครับ
ก็ขออนุญาตเลยครับขออนุญาตคุณหมอเก่งช่วยแนะนำตัวให้กับท่านผู้ชมนิดนึงครับผมครับ
ครับอ่าชื่อสราวุธโนเลียมนะครับเป็นแพทย์ชำนาญการเจ็ดส่วนบริการทางการแพทย์ฝ่ายการแพทย์ปฏิบัติงานอ่าส่วนกฎหมายและทรัพยากรบุคคลท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายครับ
อ๋อครับขอบคุณคุณหมอครับจริงๆแล้ววันนี้ก็ขอบคุณคุณหมอนะครับมีคำถามแรกก่อนเลยครับคุณหมอครับเห็นคุณหมอพูดถึงในเรื่องของคำว่าหมอสนามบินจริงๆหมอสนามบินคืออะไรครับผมครับ
โอเคครับหมอสนามบินก็คืออ่าแพทย์เวชปฏิบัติอะนะครับที่อ่ามาปฏิบัติงานที่ท่าอากาศยานนะครับ
ครับผมครับ ครับ
อ่าในส่วนของตัวภารกิจของหมอสนามบินเนี่ย
ครับผม
หลักๆเนี่ยจะมีอยู่สามภารกิจครับพี่กอมก็คืออย่างแรกก็คือในเรื่องของบริการทางการแพทย์ในภาวะฉุกเฉิน
ครับ อืมอืม
อันที่สองก็คือบริการทางการแพทย์ในภาวะปกติ
อ่าครับผม
แล้วก็ในส่วนของการประสานงานกับในส่วนของเครือข่ายสถานพยาบาลที่อยู่ อ่ารอบสนามบินนะครับเพื่อที่จะดูในภาพรวมของบริการทางการแพทย์ครับผม
รอบสนามบินครับ ครับคราวนี้ประเด็นแรกเลยนะครับที่ถามก่อนเลยคุณหมอพูดมาข้อหนึ่งก่อนเลยบริการทางการแพทย์ในกรณีฉุกเฉินอ่ะอยากให้นิยามหน่อยนะไอ้ฉุกเฉินนี่คืออะไรมันเกี่ยวกับเรื่องของแผนฉุกเฉินสนามบินโอเคครับก็เมื่อกี้ที่คุณหมอพูดถึงในเรื่องของเหตุการณ์นะครับการช่วยเหลือทางการแพทย์ในเหตุการณ์ฉุกเฉินขออนุญาตนิดนึงครับไอ้คำนิยามของเหตุการณ์ฉุกเฉินมันคืออะไรครับคุณหมอ
ครับ อ่า ครับผม ก็คือภาวะที่เอ่อมีการประกาศในส่วนของการใช้แผนฉุกเฉินสนามบิน
อืม ครับ
ในส่วนของเหตุการณ์ที่เรามีการกำหนดไว้ว่ามันจะมีผลกระทบต่อการดำเนินการหลักของสนามบินนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านนิรภัยหรือรักษาความปลอดภัยหรือว่าในเรื่องของโรคติดต่อระหว่างประเทศ
ครับครับ ครับ
ก็คือเมื่อมีการประกาศใช้แผนฉุกเฉินเนี่ยก็ถือว่าเป็นภาวะฉุกเฉินที่ทุกภาคส่วนในสนามบินที่มีหน้าที่รับผิดชอบเนี่ย
ครับ ครับ
จะต้องดำเนินการตามบทบาทหน้าที่ของตนในการเผชิญเหตุครับผม
อ๋อก็คือทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบในหลักของแผนฉุกเฉินคือเอ่อ
ใช่
control ใช่ไหมฮะ communication แล้วก็
ใช่ ใช่
coordination ต่างๆเหล่านี้เข้าไป
ครับผม
คราวนี้เมื่อกี้ที่คุณหมอบอกเรื่องแผนฉุกเฉินเนี่ยในกรณีเช่นเรื่องของแผนฉุกเฉินเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสามส่วนเนาะที่บอกว่าเรื่องของ
ครับผม
safety หรือนิรภัยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเช่นอากาศยานอุบัติเหตุใช่ไหมครับเรื่องของ
ใช่
security ก็เรื่องของการขู่วางระเบิดปล้นยึดอากาศยานเป็นอย่างนั้นนะแล้วก็เรื่องของ
ใช่ครับ
service เนี่ยก็คือเรื่องของโรคติดต่อที่มากับอากาศยานนะครับคราวนี้อย่างที่เดซ่าครับว่าในส่วนของคุณหมอเองนะครับผมมันมีคำหนึ่งซึ่งเรามีความสงสัยเหมือนกัน
ใช่ ครับ
ในเรื่องของสนามบินเนี่ยเรามีหน่วยงานที่เรียกว่า Airport Rescue Firefighting ใช่ไหม
อ๋อครับ ผม
Rescue Firefighting ก็คือเหมือนช่วยเหลือกู้ภัย
ครับ
นะครับคราวนี้ในส่วนของคุณหมอเนี่ยน่าจะเป็นกู้ภัยหรือกู้ชีพครับคุณหมอครับ
อ่าในส่วนของ บริการทางการแพทย์เนี่ยจะเป็นกู้ชีพครับผม
ครับ กู้ชีพอืม
ในส่วนของคำจำกัดการของกู้ภัยภัยก็คือในเรื่องของตัว hazard หรือสิ่งคุกคามต่างๆ
ครับครับ
ที่มันมีโอกาสที่จะสร้างผลกระทบความบาดเจ็บต่อทั้งชีวิตและทรัพย์สิน
ครับ
อันนั้นก็คือยกตัวอย่างเช่นเวลาเกิดอากาศยานอุบัติเหตุเกิดเพลิงไหม้
ครับผม ครับ
เพลิงไหม้ก็คือภัยเพราะฉะนั้นเนี่ยดับเพลิงและกู้ภัยเขาต้องไปดับไฟก่อนอันนั้นคือกู้ภัยนะครับพอกู้ภัยเนี่ยเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วเนี่ยผู้ที่จะต้องประเมินเหตุการณ์ว่าตรงนั้นเนี่ยพร้อมสำหรับกู้ชีพแล้วก็คือหัวหน้าทีมกู้ภัย
อ่าอ่าครับ ครับครับ ครับผม ครับ ครับ อืม
ก็คือเขาจะประกาศ safe scene safe scene ก็คือภัยสงบหมดละ
อ๋อครับ
ปลอดภัยต่อการกู้ชีพละในส่วนของกู้ชีพก็เลยจะเข้าไปสนับสนุนเป็นลำดับถัดไปครับผม
ครับ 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 อ่า อืมกู้ชีพก็คือของคุณหมอเองนะครับแล้วก็เออเนี่ยถามหน่อยครับพอดีผมเคยเห็นเขาซ้อมแผนฉุกเฉินนะคุณหมออันนี้มันมีอะไรนะไอ้เต็นท์เขียวเหลืองแดงหรือว่าอะไรมันหมายถึงอะไรคุณหมอครับเวลาเขาคัด
ครับ อ๋อในส่วนของตัวเอ่อเขาเรียกว่าตำแหน่งครับพี่กอมก็คือเวลาเราเผชิญเหตุเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นตำแหน่งต่างๆนะครับก็คือจุดเกิดเหตุอย่างเช่นสมมุติอากาศยานอุบัติเหตุจุดที่เครื่องบินจอดอยู่ก็จะเป็นจุดเกิดเหตุนะครับผมแล้วก็เราก็จะมีการกำหนดระยะปลอดภัยครับพี่กอมในตำแหน่งต่างๆเพราะว่าเวลาเราเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยเนี่ยออกไปเนี่ยเราก็อยากจะให้เขาเนี่ยปลอดภัยมากที่สุดเพราะฉะนั้นเราก็จะกำหนดในส่วนของระยะปลอดภัยขึ้นมานะครับส่วนระยะปลอดภัยเนี่ยจุดแรกนะครับเขาเรียกว่า
อืม ครับ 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 ครับผมครับ อืม ครับ อืมอืม อืม อืม อืม
collection area
collection area อ่า
อ่าก็คือจุดรวบรวมของผู้บาดเจ็บ
อืม
จุดเนี้ยจะเป็นอยู่ในส่วนของกู้ภัย
อ่า
อ่า
กู้ภัยไปเอาคนเจ็บลงมาแล้วมาวางกองเอ้ยขอโทษไม่เอามาวางรวมไว้ตรงนี้เอารวมไว้ตรงนี้อ่าครับผมครับ
ถูกต้อง <laughs> มารวบรวมกันไว้ก่อนถูกต้องครับผมเพราะว่าในส่วนของตัวตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นเบื้องต้นใช้คำว่าเบื้องต้นก่อนเพราะว่าเราต้องการนำผู้บาดเจ็บออกมาให้เร็วที่สุดเพื่อมารวบรวมกันก่อน
ครับ อืม ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็น step ถัดไปก็คือจะเป็นหน้าที่ของกู้ชีพละ
ครับ กู้ชีพอ่า
ก็คือจะเริ่มที่ตำแหน่ง triage area
อ๋อครับผม
triage area ก็คืออ่าตำแหน่งในการแบ่งประเภทผู้บาดเจ็บครับพี่กอมเราจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆก็คือกลุ่มสีแดงก็คือผู้ป่วยวิกฤต
ครับ อ่า สามกลุ่มอืม อืม ครับ
ครับกลุ่มสีเหลืองก็เป็นผู้ป่วยที่ต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนรองลงมาแล้วก็กลุ่มสีเขียวก็คือจะเป็นผู้ประสบภัยที่สามารถเดินได้
ครับ อืม อืมอืม อ่าอ่า
นะครับเพราะว่าในส่วนของการดำเนินการพวกนี้มันจะมีการจัดการที่ต่างกันเพราะฉะนั้นเลยเป็นที่มาในส่วนของ
อืมครับ
step ถัดไปก็คือที่พี่กอมถามเขาเรียกว่า
อ๋อ อ๋ออ๋อ
care area ครับพี่กอม
แคเรียที่เขียวเหลืองแดงเลยนะนะอ๋อ
ถูกต้องถูกต้องก็คือจะเป็นไปตามประเภทของผู้ประสบภัยที่เราได้แบ่งกลุ่มไว้ตามลำดับความเร่งด่วนในการรักษาพยาบาล
ครับ อ่า อ๋ออ๋อ คือพอดีผมเคยเห็นซ้อมนะคุณหมอบางทีเห็นต้องไปกางเต็นท์อะไรสีเขียวเหลืองแดงมันจะเป็นต้องกางเต็นท์อะไรไหมถามจริง
ครับ อือฮึ คือจริงๆแล้วเนี่ยการกางเต็นท์มันมีประโยชน์อยู่สองหลักใหญ่ๆตอนแรกคือเชิงสัญลักษณ์เชิงสัญลักษณ์คืออะไรคือเราให้รู้ว่าพื้นที่ตรงเนี้ยสำหรับใคร
ครับครับ อืม ครับผม ครับ
แล้วก็จะสื่อสารได้ง่ายก็คือเวลาเคลื่อนย้ายมาเราบอกเลยเต็นท์สีแดงนะครับเต็นท์สีเหลืองนะครับเต็นท์สีเขียวนะครับ
ครับครับ อ๋อ เจ็บหนักเจ็บน้อยเจ็บอะไรประมาณนี้อ่า
ถูกต้องแล้วก็มันเคลื่อนย้ายมันเห็นได้ชัดครับพี่กอมเชิงสัญลักษณ์สองก็คือเชิงการจัดการเชิงการจัดการก็คืออย่างที่บอกว่าแต่ละเต็นท์ของผู้ป่วยแต่ละสีก็จะได้รับทรัพยากรที่แตกต่างกันไปตามความเร่งด่วนของการรักษา
ครับผมครับ อืม อืมอืมอืม อืม ครับผม
เพราะฉะนั้นถามว่าจำเป็นไหม นะครับผมขออนุญาตตอบว่าตามสถานการณ์มากกว่า เพราะว่าการจัดการเต็นท์หรืออะไรก็ต้องใช้เวลาแต่ในส่วนของทีมบริการทางการแพทย์ของเราก็คือเร็วกว่านั้น
ครับ
เราก็จะมีหนึ่งธง
ครับ
สี
ดูคุณหมอดู
อ่าธงสีนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวอ่าผืนผ้าใบเพราะมันกางได้เร็วกว่าครับพี่กอม
อ๋อเป็นผ้าใบ อืมก็คือโยนไปเลยแล้วก็มาอ่านได้รู้อยู่
ถูกต้องถูกต้องส่วนอ่า เต็นท์ก็ให้ผู้ที่รับผิดชอบอย่างของท่าอากาศยานเราก็จะเป็นในส่วนของบำรุงรักษา
ครับ ครับ
ที่เขาจะมีหน้าที่กางเต็นท์ไป เพราะฉะนั้นมันจะได้ไม่ต้องรอกัน
อ๋อครับผมก็โอเคอันนี้ก็พอเข้าใจแล้วในเรื่องของการจัดแบ่งนะครับกู้ชีพกู้ภัยถ้าเกิดเป็นกู้ชีพก็จะเป็นเรื่องของตัวหน่วยงาน
นะครับผม ครับ
Rescue Firefighting ที่เขาไปช่วยเหลือก่อน
ใช่ครับ
ส่วนกู้ภัยอ่าขอโทษทีกู้ภัยกู้ภัยคือไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บก่อนถูกไหมฮะเอามาวางรวมกันไว้แล้วก็เพื่อให้ทางกู้ชีพมาคัดแยกพิจารณาตามไปนะครับอันนี้คือส่วนในกรณีที่เกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินการทางการแพทย์ในกรณีเหตุฉุกเฉินซึ่งมันก็คือเรื่องของการปฏิบัติตามแผนฉุกเฉินของสนามบินหรือที่เรียกว่า
ใช่ใช่ ถูกต้องถูกต้องครับ ครับ
Airport Emergency Plan นะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
อันนี้ข้อสองครับที่คุณหมอบอกครับหน้าที่เรื่องของการดำเนินการทางการแพทย์ในกรณีปกติอ่ะ
ครับ โอเค
ปกติคืออะไรคุณหมอ
ภาวะปกติก็คือภาวะตอนนี้เลยครับที่ไม่มีการประกาศแผนฉุกเฉิน
อ่า ครับ
ก็คือสนามบิน operate ในภาวะปกติเลยนะครับซึ่งในส่วนบริการทางการแพทย์เองในภาวะปกติเราก็จะแบ่งออกเป็นสอง
ครับ
สอง สองระดับ
ครับคุณหมอ
ก็คือเหตุการณ์ฉุกเฉินทางการแพทย์
ครับครับ
อ่าอันนี้ก็อย่างเช่นอยู่ๆมีผู้โดยสารนะครับอ่าหมดสติไป
ครับผมครับ อ่าอ่าครับอ่า
นะครับที่จำเป็นจะต้องได้รับการช่วยเหลือเร่งด่วน
ครับ
ทางการแพทย์อันนี้ก็จะเป็นเหตุฉุกเฉินทางการแพทย์นะครับหรือว่าในส่วนของที่เป็นภาษาหมอก็คือ
ครับ ครับผม
อี เอ็ม เอส
อี เอ็ม เอส
หนึ่งหกหกเก้า นะครับที่เราจะต้องช่วยแบบเร่งด่วน
อ๋อ อ๋อในกรณีเช่นสมมติผู้โดยสารที่มาใช้บริการเนี่ยเกิดการเจ็บป่วยใช่ไหมฮะเช่นอาจจะมีหน้ามืดหัวใจวายอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งสนามบินเองก็มีอุปกรณ์พวก
ถูกต้องถูกต้อง
AED
ถูกต้อง
ที่เรียกเรียกว่าเครื่องชาร์จหัวใจอะไรต่างๆนี้ขึ้นไป
ใช่เครื่องกระตุกหัวใจ
เครื่องกระตุกหัวใจครับผม
ครับใช่ใช่
มันมันมันเออเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวคุณหมอก่อนก็ได้เดี๋ยวผมกลับมาเรื่องกระตุกหัวใจด้วยครับครับ
ได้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  แล้วก็อีกภาวะหนึ่งก็คือเป็นภาวะปกติของคนทั่วไปก็แบ่งออกเป็นสองกลุ่มหลักๆครับพี่กอมก็คือในส่วนของการให้บริการผู้โดยสาร
ครับ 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 ครับผม
อย่างเช่นประเมิน Fit to Fly นะครับหรือว่าการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆที่เขาอยากจะดูแลก่อนการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ๋อ อ๋อไอ้ fit to fly เนี่ยคือสมมุติว่าใครเป็นคน airline เป็นคนบอกใช่ไหม
อ่า
หรือว่ายังไงว่าคนนี้ fit to fly แล้วให้มาหาหมอที่สนามบินเพื่อที่จะอะไรยังไงครับผมขั้นตอนครับ
โอเค ครับ ในส่วนของ Fit to Fly เนี่ยจริงๆแล้วมันมาจากหลักการของสายการบินถูกต้องคือสายการบินเนี่ยจะเป็นในส่วนของเขาเรียกว่า
อืมอืม
Pilot in Command
ครับผม
เพราะฉะนั้นจะบินหรือไม่บินจริงๆการตัดสินใจอยู่ที่ในส่วนของสายการบินในการพิจารณาแต่ถ้าเป็นภาวะทางการแพทย์บางอย่าง
อืม ครับ อ่า
ที่เขาแบบไม่แน่ใจเขาอยากได้ความเห็น
ครับ
ใช้คำว่าได้ความเห็นว่าคนเนี้ยสมควรต่อการบินหรือเปล่า
ครับ
ไปกับอากาศยานได้ไหมเขาก็จะมา
ครับ
ขอความเห็นแพทย์เราก็ให้ความเห็นไปว่าสมควรการเดินอากาศหรือเปล่า
ครับ เช่นอะไรบ้างครับเช่นอะไรบ้างที่บอกว่าเป็นความเห็นตัวอย่างโรคหรืออะไรต่างๆครับ
โอเคยกตัวอย่างเช่นคนท้องอ่า
อ๋ออ่า
อย่างเช่นคนท้องนี่สำคัญเลยนะครับว่าอายุครรภ์เท่าไหร่บินได้บินไม่ได้นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ตอนนี้ฮิตๆเลยก็พวกศัลยกรรมต่างๆประเทศเกาหลีอย่างเงี้ยครับอ่าศัลยกรรมแบบไหนที่บินได้บินไม่ได้หรือว่าแม้กระทั่งคนที่เพิ่งผ่าตัดมาใหม่ๆอย่างเงี้ยครับผม
ครับ ครับ อ๋อ อ่าอ่าอ่า ครับ เออเออคุณหมอ อันนี้ ไอ้ศัลยกรรมแบบไหนที่บินได้หรือไม่ได้เนี่ย
อันนี้ โอเค
มีตัวอย่างไหมฮะ
อ่าคือตรงเนี้ยมันจะแบ่งออกเป็นจริงๆมันรายละเอียดค่อนข้างเยอะครับพี่กอมแต่หลักๆเลยก็คือในเรื่องของเขาเรียกว่าในเรื่องของไอ้
ฮะ
major กับ minor operation ครับยกตัวอย่างเช่นเสริมจมูก
อื ม อ่าอ่า
อันเนี้ยบินได้
บินได้อ่า
นะครับก็ปิดผ้าก๊อซติดพลาสเตอร์ไม่ให้มันดูอ่าเขาเขาขออนุญาตใช้คำว่าไม่อุจาดมากนักที่จะเห็นแผลเห็นเลือดเห็นหนองคือให้เรียบร้อย
อืม อ๋อ ครับ
ก็บินได้นะครับแต่ถ้าบินไม่ได้เลยอย่างเช่นเสริมหน้าอกที่ยังมีสายคาอยู่อย่างเงี้ยครับผม
บินได้ เสริมหน้าอก อ๋ออ่าฮะ
ที่จะต้องแบบถือถือถือกระปุกหรือเขาเรียกว่าอ่าอุปกรณ์เสริม
ถือถือถืออ่า อุปกรณ์เสริมอ๋อ
สำหรับอ่าการดูแลต่างๆเกี่ยวกับการรักษาอันนี้มันก็ดูแบบยุ่งยากใช้คำว่าซับซ้อนในการดูแลเขาก็อาจจะไม่อนุญาตให้บินครับ
ครับ ครับผม ซับซ้อนอ่าครับ ก็คือไม่อนุญาตก็ก็ต้องมาถามหมอหมอก็ต้องพิจารณาแล้วถ้าหมอบอกว่าไม่ผ่านก็ไม่สามารถบินได้
ถูกต้อง ถูกต้องเป็นใบความเห็นครับพี่กอม
อ๋อ ครับ
แต่ดุลพินิจทั้งหมดจะอยู่ที่สายการบินหลังจากที่เขาดูจาก
อืม
Fit to Fly แล้ว
อ๋อก็คือ Fit to Fly นะครับเมื่อกี้คุณหมอให้ความรู้นะฮะจริงๆแล้วเรื่องของคนท้องนะครับเรื่องของ
ครับ
Fit to Fly แล้วก็เรื่องอันที่ที่บอกที่คิดคือเรื่องของศัลยกรรมเกาหลีนะฮะซึ่งก็ต้องมาสอบถามหรือว่าขอความเห็นจากหมอหรือแพทย์ประจำสนามบินที่เรียกว่าหมอสนามบิน
ครับก็ไม่จำเป็นต้องเป็นหมอสนามบินเท่านั้นครับพี่กอมคือจริงๆ
ครับ ครับฮะ
Fit to Fly เนี่ยหมออ่าที่เป็นเวชปฏิบัติสามารถให้ความเห็นได้ทั้งหมด
อ๋อคือ
แล้วก็เขียนในใบรับรองแพทย์ครับว่าอ่าบุคคลนี้วินิจฉัยอะไรนะครับอ่าก็มีคำสำคัญก็คือสามารถเดินทางได้โดยอากาศยาน
คือ อ๋อ ฮะ ครับ อ๋อ
หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ fit to fly แค่นี้ก็ถือว่าเป็น
อ๋อ
fit to fly ได้แล้ว
อ๋อคือส่วนใหญ่เนี่ยก็คือก็จะคงเซ็นมาแล้วล่ะแต่ว่าบางครั้งที่มาสนามบินแล้วสายการบินไม่มั่นใจอาจจะมาถามทางนี้อ๋อ
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องถูกต้องครับผมครับก็เป็นลักษณะนั้น
ครับครับประมาณนั้น ครับ
ส่วนต่อไปก็คือเจ็บป่วยทั่วไปนะครับ
อ่า
แล้วก็อ่าของเราเนี่ยพิเศษก็คือเราเนื่องจากว่าเราเป็นพนักงานด้วย
ครับ
ก็จะดูแลในเรื่องของสวัสดิการพนักงานใช่ครับ
ของพนักงานอ่าโอเค
อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งในภาวะปกติ
โอเคคราวนี้ของเรามีอะไรบ้างหมออันนี้ก็เป็นสำนักคลินิกแพทย์นะครับผมอ่า
ครับ ครับอันนี้เป็นคลินิกแพทย์ครับผม
อ่าแล้วก็มีชุดอุปกรณ์ต่างๆนะครับช่วงโควิดแล้วก็ดำเนินการไปแต่อีกอันหนึงที่สนใจจริงหมอเรื่อง
ใช่ครับผม ครับ
AED นี่แหละ
เครื่องกระตุกหัวใจ
อ่าที่เราติดตั้งอยู่ในสนามบินเนี่ยคือมันมีการใช้ก็จริง
ฮะ ครับ
มันมีวิธีสาธิตก็จริงแต่จริงๆถามว่าถ้าเกิดอย่างผมเป็นชาวบ้านขึ้นมาเนี่ยผมผมจะไปทำยังไงคุณหมอ
โอเค
ครับ
เบื้องต้นก่อนเลยนะครับ ตอนนี้เครื่องกระตุกหัวใจเนี่ยถือว่าเป็นอุปกรณ์ปฐมพยาบาล
โรงพยาบาลอ่า
อ่าบุคคลทั่วไปใช้ได้เลยนะครับ
ครับใช้ยังไงคุณหมอครับมีวิธีสาธิตมีของไหมฮะเดี๋ยวโชว์หน่อย
โอเค มีมีมีของนะครับผมในส่วนของตัวเครื่องกระตุกหัวใจนะครับก็เดี๋ยวเชิญพี่กอมเลยนะครับผม
ฮะ ครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวได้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 ครับเดี๋ยวรบกวนนะคุณเนยคุณหมอให้พามาสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ครับ น้องเอาเครื่อง AED มาให้ดู
เดี๋ยวขอดูเครื่อง AED หน่อยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับหมอครับขออนุญาตรบกวนหน่อยนะครับผมนะฮะ
อันนี้ก็ภายในคลินิกนะครับ
ครับครับอันนี้ก็เป็นคลินิกอ๋อที่เราบริการให้กับทั้งพนักงานและก็ผู้โดยสารโดยทั่วไป
ใช่ใช่
แล้วที่นี่เหมือนกับที่เคสเหลือคนป่วยส่วนใหญ่คือเช่นเรื่องหน้ามืดหมดสติใช่ไหมที่เป็นเคสใหญ่ที่เราเจอใช่ไหมครับผมที่อื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรหนักหนา
ครับ ใช่ครับก็ส่วน
แล้วพวก หัวใจวายอะไรมีไหมฮะหน้าส่วนใหญ่
เอ่อมีมีครับผมมีครับแต่ด้วยท่าอากาศยานของเราอ่าผู้
ครับครับ
โดยสารหรือผู้ใช้บริการไม่ได้มากเท่ากับสุวรรณภูมิหรือดอนเมือง
ครับ ครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นโอกาสเกิดก็จะน้อยกว่า
ครับ ครับผม
โดยเฉลี่ยเนี่ยเราก็จะเจอผู้ป่วยหนักนะครับ ปีละประมาณครั้งสองครั้ง
อืม ครับ
ครับผมโดยเฉลี่ย
อันนี้ก็คือเราหมายความว่าเราเองก็ทำในเรื่องของการบริการส่งทางการแพทย์ทางอากาศด้วยเหมือนกันถูกไหม
ถูกต้องครับ
ก็คือเหมือนกันรับเอ่อคอยเป็นคนประสานงานแล้วก็พานำส่งขึ้นแล้วก็ตรวจสอบก่อนที่จะเอาผู้ป่วยขึ้นเครื่องบินไปที่อื่นประมาณนั้น
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ บริการหนึ่งของเราที่เป็นภาวะปกติก็คือในส่วนของตัว
ครับ ครับ
Air Ambulance
อ๋อ Air Ambulance
ครับที่พี่กอมถามนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของอย่างเช่นผู้ป่วยที่ต้องการเดินทางโดยอากาศยานที่อาจจะมีโรงพยาบาลเขาติดต่อดูแลอยู่
ครับครับ ครับ ครับผมอ๋อครับ
เราก็จะช่วยประสานงานเป็นผู้ประสานงานทางการแพทย์นะครับเนื่องจากว่าสนามบินเนี่ยเรามีระเบียบข้อบังคับค่อนข้าง
ครับ ครับครับ อืม
strict นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องมี
ครับครับ
ตัวกลางนะครับที่จะต้องดูว่า
อืม
อันไหนบินได้ อันไหนบินไม่ได้ มีความเหมาะสมหรือเปล่า
อ๋อ อันนี้ผมว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของกฎระเบียบด้านเอ่อเขาเรียกกันอะไรนะ
ครับผม Security
security เรื่องของแผนรักษาความปลอดภัยการบินธรรมชาติของสนามบินต่างๆนี้ซึ่งมันก็มีหลายองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องเข้ามานะครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวไม่ขึ้นครับนี่ครับเอ่อก็เลยอยากจะให้คุณหมอช่วยอธิบายหน่อยเพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาเราเข้ามาในสนามบินเนี่ยนะครับผมเราอาจจะมีเรียกเครื่องปฐมพยาบาลใช่ไหม
ครับ อ่าเครื่องกระตุกหัวใจเป็นปฐมพยาบาลครับถือเป็นปฐมพยาบาล
เครื่องประจำเครื่องปฐมพยาบาลซึ่งบางทีอาจจะแบบเราอาจจะไม่เราเห็นอยู่แล้วเรามีอาการหรือเราเออคุณหมอจะสังเกตยังไงเออไอคนที่จะต้องใช้ยังไงการใช้เนี่ย
โอเค อย่างแรกเลยนะครับก็ในส่วนของเครื่องกระตุกหัวใจนะครับผมจริงๆเป็นเครื่องอัตโนมัตินะครับ
ครับผมครับ อืม
อ่า AED เนี่ยย่อมาจากเอ่อ
เดี๋ยววางไว้
Automation Electric นะครับ Defibrillation นะครับ Automation ก็คืออัตโนมัตินะครับผม
อ่า ครับผมครับ อืมครับผมฮะ
Electric ก็คือกระแสไฟฟ้า
ครับครับ
นะครับ ในส่วนของอ่า Defibrillation หรือ Device ตัวนี้ก็คือเป็นกระตุกนะครับ
กระตุกครับ
หัวใจ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้ในภาวะหัวใจหยุดเต้น
ครับผม อืม
นะครับที่เกิดจากสาเหตุของอการส่งกระแสไฟฟ้าที่ผิดปกติไปนะครับถ้าเป็นภาษาหมอก็เป็น
ครับครับครับ ครับ
ventricle tachycardia หรือ fibrillation นะครับอันนั้นก็จะเป็นภาวะปกติ
อ๋อ ฮะ
แต่คนทั่วไปจะสังเกตได้คือหมดสติครับ
เออเออเอาสมมติอย่างเงี้ยผมเดินมาผมเห็นผู้โดยสารเดินมามีผู้โดยสารคนหนึ่งนอนหมดสติอยู่อย่างเงี้ย
หมดสติ ครับ
แล้วผมเห็นในตรงเนี้ยผมผมต้องทำยังไงก่อนนะคุณหมอ
โอเค
ถ้าเกิดเอาไว้เงี้ยมันไม่ต้องเป็นสนามบินถูกไหมที่อื่นก็ได้ถูกไหมถ้ามันมีเครื่องตรงนี้อยู่ครับมันยังไงบ้างคุณหมอครับ
ใช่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  ก็คืออย่างแรกก็คือประเมินในส่วนของพื้นที่ก่อน
ฮะ ครับครับ
ถ้าเราเป็นเป็นเป็นผู้ประสบเหตุใช้คำว่าผู้ประสบเหตุนะครับก็ประเมินสถานที่ว่าสถานที่ปลอดภัย
ครับ อ่าครับ ครับ
ไม่มีhazard หรือว่าภัยที่จะมากระทบต่อเรานะครับไฟไม่รั่วอะไรนะครับอันนี้คือ
ครับครับ ฮะฮะ
safe scene เราต้องดู safe scene ก่อน
ครับ ครับครับ
ถ้าปลอดภัยเราก็เข้าไป approach ผู้ป่วย
ครับ
นะครับ ตบบ่า
ตบบ่าตบ
เรียกชื่อคุณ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 
อ๋อ
นะครับคุณถ้าไม่มีเสียงเรียกนะครับ
ครับ ครับ
ก็ให้อ่าเสียงตอบรับนะครับ
เสียงตอบเสียงตอบมาครับ
แสดงว่าเขามีโอกาสหมดสติละนะครับสิ่งที่ต่อไปก็คือเราอยากรู้ว่าหัวใจเต้นหรือเปล่า
อืมครับ อืม
นะครับ เราก็จะไปจับในส่วนของชีพจรนะครับ ที่จับได้ชัดที่สุดคือคอครับพี่กอม
ที่คอใช่ไหมคุณหมออ๋อที่คอครับฮะครับ
ใช่คอนะครับ จับที่คอนะครับ
ครับ
ถ้าไม่มีชีพจรก็คือไม่สามารถสัมผัสได้ในเรื่องของชีพจรแสดงว่าหัวใจหยุดเต้นละ
อืม
ก็จะเป็นข้อบ่งชี้นะครับในการใช้เครื่องนี้
อ๋อ ครับครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากเราวินิจฉัยใช้คำว่าวินิจฉัยได้แล้วว่าผู้ป่วยคนนี้หมดสติและหัวใจหยุดเต้นนะครับ
ครับ ครับ อ่า
สิ่งที่เราต้องการตามมาก็คือความช่วยเหลือเรื่องด่วน
คือ
อย่างแรกเลยนะครับ
อืม
ก่อนจะไปเครื่องนี้
โทร
โทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้า
อ๋อโทรโทรโทรก่อนโอเคโทรก่อนอ่า
<laughs> โทรก่อนนะครับ เพราะว่า
อ่า
เราต้องการผู้เชี่ยวชาญที่สุดที่จะต้องเข้ามาเร็วที่สุดนะครับก็ต้องโทรแจ้ง
อ่า ครับ ครับ
หนึ่งหกหกเก้าหรือถ้าในสนามบินของเราก็
ครับ
ห้าหนึ่งหนึ่งห้า
อ่าอ่าครับ
นะครับ หลังจากนั้นก็ลองเรียกขอในส่วนของ AED
อืม
นะครับ ให้คนที่เขาสามารถไปเอาได้ไปเอาเพราะถ้าเราเนี่ยมีความรู้เพียงพอนะครับในการที่
ครับ ครับครับ
จะช่วยเหลือเขา
ครับ
นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนอกเหนือจาก AED คือการปั๊มหัวใจครับพี่กอมหรือว่าที่เราเรียกว่า
อืม
ซี พี อาร์
อ๋อ ซี พี อาร์ ก่อนอ่าครับ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องการก็คือถ้าหัวใจหยุดเต้นคือมันไม่สูบฉีดเลือด
ครับครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะช่วยก็คือปั๊ม
กดเข้าไปใช่ไหมหมออ๋อ
ถูกต้องให้หัวใจเนี่ยมันสูบฉีดเลือดก่อนเพราะอะไร
ครับ
เพราะว่าในส่วนของอวัยวะสำคัญของเราอย่างเช่นสมองเราขาดเลือดได้แค่
ครับ ครับ
สามถึงสี่ นาทีเท่านั้น
อืม
ไม่งั้นก็จะเกิดผลเสียตามมาเยอะ
แล้วไอ้ที่ปั๊มแล้วมันไปเป่าปากนี่มันไม่ใช่ใช่ไหมหมอ
โอเค อ่าเป่าปากได้นะครับผมก็คือเขาจะมีstep
ครับอืม
ของเขาอยู่นะครับในการการการเขาเรียกว่าช่วยฟื้นคืนชีพนะครับ
อ๋อครับครับ ครับครับ
แต่ถ้าเรากลัวไม่อยากเป่าเพราะว่ามันตอนนี้โควิดใช่ไหมครับผมเสมหะน้ำลายเราใช้คำว่า
ฮะ ครับ อ่าอ่าครับครับ ครับ
hand only ซี พีอาร์
แคนอรี่
ก็คือปั๊มอย่างเดียว อย่างน้อยที่สุดให้หัวใจมันบีบครับพี่กอมบีบจากการที่เราปั๊มเพื่อให้เลือดเนี่ยมันไปเลี้ยงสมองช่วงที่เรารอเครื่องนี้นะครับ
อืม ครับครับ ครับ ครับ อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญที่สุดคือเรียกก่อน
อ่า
นะครับ หนึ่งหกหกเก้า
ครับ
นะครับ แล้วค่อยปั๊มเพื่อที่จะรอ
อ๋อ
AED มา
อ๋อเข้าใจแล้ว
นะครับผม
คือไม่ใช่อยู่ดีเราเห็นแล้วไปเอามาปั๊มไม่ใช่พูดง่ายๆคือถ้าเราถ้าเราไม่มีความรู้ทางด้านการแพทย์ถูกไหมเราก็ไปดูก่อนอันแรกคือไปเรียกก่อนเรียกไม่ตอบก็ไปจับชีพจร
ครับ ครับ ใช
ชีพจรไม่ปุ๊บก็ถ้าไม่เต้นก็โทรก่อนเลยถูกไหมครับแล้วก็บอกให้คนตะโกนช่วยกันมาก่อนแต่ถ้ามีความรู้ก็ปั๊มช่วยก่อนแล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็สามารถเอามาช่วยได้ทีหลังใช่ไหมครับ
่ ใช่ครับ ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง ใช่ใช่แต่ตอนโทรนี่ให้คนอื่นโทรก็ได้นะครับเราแค่สั่งการ
อ๋ออ๋อครับครับ ครับครับ
แล้วเราก็ทำ step ถัดไปเลย
อ่าครับ
เพราะว่าเราอยากว่าให้เร็วที่สุดเราไม่อยากให้สมองเราขาดเลือดเกินกว่า
ครับ ครับ
สี่ นาทีนะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าเราปั๊มได้ปั๊มก่อนแล้วให้คนอื่นเนี่ยไปหยิบ AED มานะครับ
ครับ ครับ อ๋อ
พอหยิบ AED มาก็เปิดมันออกครับเนื่องจากว่ามันเป็น
ครับ
automatic ครับทุกอย่างจะถูกสั่งการด้วย
ฮะ
AED เลยนะครับ
อืมครับ
ก็เป็นตาม step เลยนะครับเขาก็จะบอกว่า
ครับ
โอเค
อ๋อ
เปิดเครื่องนะครับอ่า
อ๋อนี่นะครับคุณหมอ
ใช่ตาม step ก็คือทำตาม step เขาเลยจะง่ายมากนะครับ
อ๋อ ครับครับอืม
ก็จะเป็นไปตามลำดับเขาก็จะบอกพอเปิดเครื่องเสร็จเขาจะบอกเลยว่าอ่ะถอดเสื้อผ้านะนะครับ
ฮะ ครับ ครับ ฮะอ๋อนี่จะบอกไว้เลยใช่ไหมเออบอกทุกอย่างโอ้โห
แล้วก็แปะแผ่นบอกมาเลยครับ ทุกอย่างเลยรายละเอียดจะค่อนข้าง
ครับ ครับ
ง่าย
ครับ
ครับเพราะเราอยากให้ง่ายต่อผู้ใช้นะครับผม
ครับ แล้ว ปัจจุบันเนี่ยทุกสนามบินของส่วนใหญ่มีหมด
มีหมดครับครับถือว่าเป็น
มีหมด มีเยอะไหมฮะมีทุกจุดไหมฮะมีจุดจุด
เอ่อในส่วนของเราเนี่ยเบื้องต้นณปัจจุบันนี้นะครับของเราที่ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายเนี่ยเราจะมีอยู่บริการอยู่
ครับ ตรง
ที่โถงอาคารผู้โดยสารหนึ่งเครื่อง
อ่า
แล้วก็อยู่ที่เราเนี่ยหนึ่งเครื่อง
อ๋อ ครับ
นะครับแต่ตอนเนี้ยในส่วนของททเนี่ยเล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ก็กำลังจัดซื้ออยู่นะครับต่อไปเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
สนามบินของเราจะมี สิบ เครื่อง
สิบเครื่องโอ้
กระจายอยู่ในตำแหน่งต่างๆที่มีความสำคัญ
แสดงว่าสุวรรณภูมิ แค่เชียงรายสิบเครื่องสุวรรณภูมิต้อง
เกือบร้อย
หลักหลักร้อยเครื่องอื
<laughs> ใช่ใช่
ม อันนี้ไม่อยากถามราคานะว่าแต่น่าจะราคาค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันเพราะเป็นเครื่องที่อัตโนมัติ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ เพราะว่าต่อไปเนี่ยคนจะเข้าถึงได้แล้วก็เดี๋ยวทางฝ่ายการแพทย์เราจะมีการอบรมในส่วนของตัว
นะฮะ ครับ ครับ
frontline ทุกคนก็คือผู้ปฏิบัติงานหน้างาน
ครับ อ๋อ
อย่างน้อยให้ใช้เป็นเพราะว่าอย่างที่บอกครับ
ครับ
ถ้าผู้เผชิญเหตุเนี่ยสามารถใช้เครื่องได้เร็วที่สุด
ครับ
สามารถปั๊มหัวใจได้เร็วที่สุดโอกาสรอดชีวิตของผู้ประสบภัยก็จะมีโอกาสมากขึ้น
ครับ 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 ครับโอเค
ครับอันนี้คือความสำคัญ
ได้ครับโอ้วันนี้ก็ได้ความรู้เยอะมากเลยนะครับเกินเป้าหมายที่ตั้งใจไว้เลยนะครับผมอย่างไรก็ตามวันนี้ผมก็คิดว่าในเรื่องของชีวิตนะฮะกู้ชีพกู้ภัยเนี่ยคือ keyword สำคัญเลยวันนี้ว่ากู้ชีพในส่วนของสนามบินนะครับการดำเนินงานนะครับกู้ภัยนะครับในเรื่องของการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บมาแล้วก็มาเรื่องของการกู้ชีพเพื่อให้ทุกคนนั้นสามารถที่จะลดการบาดเจ็บและมีชีวิตต่อไปได้นะครับ
ครับ ใช่ครับผม
สุดท้ายจริงๆวันนี้ผมต้องขออนุญาตขอบคุณคุณหมอมากนะครับคุณหมอเก่งนะครับคุณหมอสนามบินและทีมงานทุกๆคนมากครับผม
ครับ ครับผม
ขอบคุณมากครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ